คือเป็นการเชื่อมจากเครื่องเชื่อมดึงปลั๊กออกก่อน อันนี้เป็นการเชื่อม จากไอตัวเครื่องเชื่อมPPR ตอนนี้สิ่งที่มันพลาดไปก็คือว่าอันนี้ฝั่งด้านนี้คือเลื่อนเชื่อมครั้งที่2อันนี้คือเชื่อมครั้งที่1เชื่อมครั้งที่1เนี่ยเราทำตามตาราง เราจะ mark ระยะก่อนว่า ให้ลงไปกี่เซน อย่างตัวเนี้ย25 มิลเนี่ย มันให้ เชื่อมลงไปประมาณ15มิลลิเมตร 1.5 เซนนั่นแหละ เสร็จแล้วก็เชื่อมแล้วก็ใช้เวลา7วินาทีในการ melt มันให้มันละลาย แล้วก็ทิ้งไว้4วิตอนที่ดัน อันนี้เราทำตาม step ผลที่ได้ก็คือเป็นแบบนี้ คือสังเกตว่ามัน เนื้อจะไม่ละลายเยอะเกินไปแล้วก็ไม่ลงมาปิดทางน้ำอ่ะ แต่อันเนี้ย เราเชื่อมครั้งที่2ตอนนี้คือเราไม่สนใจเรื่องของระยะ เราไม่ได้ mark ระยะ 1.5 มิลเอ้ย 1.5 เซน เราไม่ได้สนใจเรื่องเวลาในการเชื่อม แล้วก็เชื่อมเลยแล้วก็ใช้วิธีดันให้สุด ดันให้สุด ให้มันชนสุด อันนี้คือผลที่ได้ก็คือเนี่ย เห็นเนื้อไหมเนื้อมันออกมาเนี่ย มาบังทางน้ำ อันนี้คือ ปัญหาที่เราเจอ ถ้าไม่ทำตามตารางอ่ะ คือเป็นการเชื่อมจากเครื่องเชื่อมดึงปลั๊กออกก่อน อันนี้เป็นการเชื่อม จากไอตัวเครื่องเชื่อมPPR ตอนนี้สิ่งที่มันพลาดไปก็คือว่าอันนี้ฝั่งด้านนี้คือเลื่อนเชื่อมครั้งที่2อันนี้คือเชื่อมครั้งที่1เชื่อมครั้งที่1เนี่ยเราทำตามตาราง เราจะ mark ระยะก่อนว่า ให้ลงไปกี่เซน อย่างตัวเนี้ย25 มิลเนี่ย มันให้ เชื่อมลงไปประมาณ15มิลลิเมตร 1.5 เซนนั่นแหละ เสร็จแล้วก็เชื่อมแล้วก็ใช้เวลา7วินาทีในการ melt มันให้มันละลาย แล้วก็ทิ้งไว้4วิตอนที่ดัน อันนี้เราทำตาม step ผลที่ได้ก็คือเป็นแบบนี้ คือสังเกตว่ามัน เนื้อจะไม่ละลายเยอะเกินไปแล้วก็ไม่ลงมาปิดทางน้ำอ่ะ แต่อันเนี้ย เราเชื่อมครั้งที่2ตอนนี้คือเราไม่สนใจเรื่องของระยะ เราไม่ได้ mark ระยะ 1.5 มิลเอ้ย 1.5 เซน เราไม่ได้สนใจเรื่องเวลาใน